ผู้ชายที่ไปตรวจเพื่อจะดูว่าอสุจิหรือน้ำเชื้อเป็นยังไงเนี่ยแปลว่าเขามีปัญหาเหรอคะคุณหมอทำไมอยู่ๆผู้ชายเนี่ยถึงจะเข้าไปตรวจหรือว่าเราตรวจเพื่อหาอะไรอย่างอื่นได้อีกบ้างไหมคะ
ค่ะ การตรวจอสุจินั้นก็จะมีส่วนใหญ่จะมี2ประเด็นเท่านั้นเอง ประเด็นที่1 คือมีลูกยาก
ค่ะ อืม
อันที่2สงสัยว่า จะมีลูก ก็คือคิดว่าเป็นหมันแต่ว่าดันมีลูกนะคะ ก็จะไปเจอก็คือผู้หญิงบอกว่าท้อง
อ๋อ
คืออยู่กันคู่สามีภรรยาอยู่กันนานไม่ท้อง
ค่ะ
อยู่ดีๆก็ฝ่ายชายไปมีแฟนแล้วก็ท้อง
<chuckles>
อายุน้อย ฝ่ายหญิงก็ไม่เชื่อว่าเป็นแฟน นะคะ ไม่ใช่ก็มาตรวจอสุจิก็มีว่าฝ่ายชายเป็นหมันไหม จริงๆแล้วถ้าเจออย่างนี้ตรวจ DNA จะตรงไปตรงมามากกว่านะคะ ดังนั้นการตรวจและอีกอันหนึ่งก็คือทำหมันแล้ว
ค่ะ
มาตรวจดูว่า อสุจิหมดหรือยังนะคะ
อ๋อ ค่ะ
รักคืออะไร